t h e ินเด e แพลตฟอร์แพลตฟอร์มที่จะทำให้คุณสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้อย่างไร้ขีดจำกัดผ่านหลายช่องทางดังนี้ดีซัพพอรสร้างรายได้จากการแชร์ลิงก์และรับรายได้แบบอัตโนมัติง่ายๆในคอนเซ็ปต์แชร์ปุ๊บชอปปั๊บรับโบนัส ดีคอม e ม c รสร้างรายได้จากการขายสินค้าในแพลตฟอร์มซึ่งสร้างกำไรสูงสุดถึง100%ของราคาสินค้าโดยมีหลักสูตรการสอนการขายสินค้าซึ่งสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรีทั้งแบบเรียนในห้องและเรียนผ่านออนไลน์และเรายังมีระบบดีดอปชิปเพียงแค่คุณดิวกับลูกค้าส่วนการแพ็กการจัดส่งที่เหลือแพลตฟอร์มจะจัดการให้ทั้งหมดแต่ สามารถทำกำไรได้อย่างไร้ขีดจำกัดดีโซเชียลคอมเมอร์หากคุณเป็นเจ้าของโปรดักต์คุณสามารถนำสินค้าของคุณมาสร้างแบรนด์และสามารถขายสินค้าแบรนด์ดังๆจากทั่วทุกมุมโลกด้วยการแชร์ลิงก์สินค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มนี้ได้และสามารถขายผ่านระบบดรอปชิปของแพลตฟอร์มได้อีกด้วยดีคอมมูนิตี้คือตลาดออนไลน์เสรี m a r k เ t p l a c e เป็นฟิวเจอร์สุดล้ำที่จะเกิดใน d n w Platform